ยินดีต้อนรับสู่ เจ ที Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก สังเวียนประลอง เจ ที Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง นั่นคือจอมหลบหลีก ผู้ชมอุทานด้วยความตื่นเต้น กระบวนท่าจอมหลบหลีกมาจากความสามารถในการหลบเลี่ยงการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้โดยเฉียดไปเส้นยาแดงผ่าแปดทุกครั้ง สิ่งนี้ทำให้นักรบประหยัดพลังงานได้มากส่งผลให้ถือไพ่เหนือกว่าในการตอบโต้แต่แน่นอนว่ามันคือดาบสองคมเพราะหากพลาดเพียงนิดเดียวก็หมายถึงจบเหมไม่น่าเชื่อว่าเจ้าโลกจะใช้ทักษะระดับสูงขนาดนี้ได้ เขาคงต้องฝึกฝนหลายสิบปีใช่ไหม ต่อให้ใช้เวลาหลายสิบปีก็ยังจัดว่าน่าทึ่ง ผมมีลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งที่มุ่งมั่นอยากฝึกฝนทักษะจอมหลบหลีกให้เชี่ยวชาญเขาใช้เวลาฝึกถึงสามสิบปีแต่ก็ยังไม่กล้านำมาใช้ในการต่อสู้จริงกระบวนท่านี้ไม่ได้เป็นการทดสอบเฉพาะความแม่นยำในการควบคุมการเคลื่อนไหวของนักรบผู้นั้นที่สำคัญกว่าคือการทดสอบสภาวะจิตหากปราศจากความมั่นใจเต็มเปี่ยมในความสามารถของตัวเอง ก็ไม่มีทางที่ผู้นั้นจะกล้าใช้ทักษะการต่อสู้ชนิดนี้ นักรบมากมายที่อยู่ท่ามกลางฝูงชนพากันพูดไม่ออก ในหอนิรันดร์คงไม่เป็นการพูดเกินจริงหากจะบอกว่าสองทักษะนี้คือสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริง จางเซเวียนไม่รับรู้ความตกตะลึงของฝูงชนนอกสังเวียนเขายื้อการดวลออกไปอีกราวสิบหมัดก่อนจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ด้วยการเล่นงานอย่างว่องไว ขณะรอคู่ต่อสู้คนที่สามจางเซเวียนอดไม่ได้ที่จะปลื้มปริ่มกับความสามารถของตัวเอง มันก็ยากอยู่แต่เราต้องปกปิดพละกำลังไว้ให้ดีช่างน่าอึดอัดเหลือเกินที่สำแดงพลังออกไปได้แค่หนึ่งในยี่สิบของที่มีแต่ถ้าไม่ทำอย่างนี้เราก็จะมีคู่ต่อสู้ไม่พอจนถึงรอบที่แปด จางเซเวียนถอนหายใจเฮือกจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นเพื่อเผชิญกับคู่ต่อสู้คนที่สาม คู่ต่อสู้คนที่สามของจางเซเวียนเป็นสาวน้อยในชุดสีเขียวแต่ก็พ่ายแพ้ไปอย่างรวดเร็ว ส่วนคู่ต่อสู้คนที่สี่คือชายหนุ่มท่าทางเย่อหยิ่งคนหนึ่งซึ่งก็รับมือได้ไม่ถึงสิบกระบวนท่า เมื่อเห็นว่าควบคุมพละกำลังของตัวเองได้ไม่ทำให้ผู้ท้าทายคนอื่นๆเกิดความเข็ดขยาดในการเข้าต่อสู้จางเซเวียนพยักหน้าอย่างพอใจกับการควบคุมตัวเองของเขา สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือในสายตาของนักรบคนอื่นๆการได้ประลองกับผู้เชี่ยวชาญระดับจางเซเวียนโดยจ่ายเงินเพียงห้าร้อยเหรียญนิรันดร์นั้นเป็นโอกาสล้ำค่าจึงไม่มีเหตุผลที่จะปล่อยให้มันผ่านไป พูดได้เลยว่าพวกเขาได้กำไรอย่างงามจากการดวลกับจางเซเวียน ถึงอย่างไรก็ไม่มีใครตายเพราะการดวลทุกคนจึงไม่มีอะไรจะเสีย ศิษย์พี่คุณมีความเห็นต่อเจ้าโลกคนนั้นอย่างไร นอกสังเวียนประลองชายสองคนยืนพิงเสาขณะชมการถ่ายทอดสดจากจอภาพผู้ผู้สวมชุดสีเขียวและถือดาบไว้ในมือแม้จะมีทีท่าเอื่อยเฉื่อยแต่ในตาของเขาก็สะท้อนเจตจำนงเพลงดาบที่บ่งบอกความเก่งกาจของเขาออกมา ศิษย์พี่ที่เขากำลังพูดด้วยมีดาบอยู่ในมือเช่นกันเจตจำนงเพลงดาบที่อีกฝ่ายแผ่ออกมาเข้มข้นกว่าเห็นได้ชัดว่าเขาคือผู้ฝึกฝนศิลปะเพลงดาบที่มีทักษะเชี่ยวชาญคนหนึ่ง ทั้งเมืองชวนเจียงและเมืองแสงดาวอยู่ใต้อาณัติของสำนักดาบเมฆเหินจึงมีผู้ฝึกฝนศิลปะเพลงดาบอยู่มากมายอันที่จริงแม้ในสังเวียนประลองผู้เข้าท้าทายหลายคนก็เลือกที่จะใช้ดาบเป็นอาวุธ การที่เขาสามารถสลับสับเปลี่ยนระหว่างการสับขาหลอกกับการโจมตีของจริงได้อย่างลื่นไหลอีกทั้งสำแดงกระบวนท่าจอมหลบหลีกได้ด้วย ก็บ่งบอกถึงการควบคุมพละกำลังที่แม่นยำในระดับที่เรียกว่าน่าทึ่งไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าผมเลยแน่นอนว่าเขาคือผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งศิษย์พี่พยักหน้ายิ้มมอมอแต่ก็ยังเทียบชั้นกับเหล่าศิษย์สายตรงของสำนักดาบเมฆเหินของเราไม่ได้ สองทักษะนั้นคือเงื่อนไขเบื้องต้นที่ผู้จะได้การยอมรับอย่างเป็นทางการให้เป็นศิษย์สายตรงของสำนักของเราจะต้องผ่านแม้ศิษย์สายตรงระดับล่างส่วนใหญ่ก็สำแดงทักษะนั้นได้มีแต่ในดินแดนไกลปืนเที่ยงอย่างที่นี่เท่านั้นและที่ผู้คนพากันตื่นตูมเห็นเป็นเรื่องใหญ่ศิษย์น้องพูด ศิษย์น้องหวงเทาไปลงชื่อเข้าสู่สังเวียนการประลองทีประกาศให้หมอนั่นรู้ว่าโลกภายนอกยังกว้างไกลกว่านี้มากศิษย์พี่สั่งการ วางใจเถอะถ้าผมทำให้เขายอมแพ้ไม่ได้ภายในสามกระบวนท่าผมจะจ่ายค่าสุราของเราคืนนี้และฝึกฝนศิลปะเพลงดาบเร่ร่อนโดยเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้งศิษย์น้องที่ชื่อหวงเทาตอบพร้อมกับยิ้มอย่างมั่นใจ อย่ามัวเสียเวลาทำให้การดวลยืดเยื้อนะเรายังไม่ได้คัดเลือกศิษย์สายตรงฝ่ายนอกและศิษย์สายตรงระดับล่างเลยเวลาก็เหลือน้อยเต็มทีแถมที่เราทำไปยังไม่ต่างอะไรกับการรังแกชาวบ้านถ้าผู้อาวุโสลู่รู้เข้าเขาต้องตำหนิเราแน่ ในฐานะอัจฉริยะจากสำนักขนาดใหญ่ถือว่าไม่เหมาะสมที่พวกเขาจะเข้าท้าทายบรรดานักรบมือใหม่ในดินแดนไกลปืนเที่ยงเพราะนั่นไม่ต่างอะไรกับนักกีฬาทีมชาติที่ลงมาแข่งขันกับสโมสรระดับท้องถิ่นการกระทำแบบนั้นมีแต่จะทำลายชื่อเสียงของพวกเขา ผมเข้าใจหวงเทาพยักหน้าขณะเดินไปหาเจ้าหน้าที่สาว ไม่ช้าเขาก็ได้เป็นคู่ต่อสู้คนที่ห้าของจางเซเวียน ดูสถิติชัยชนะของนักดาบมหากาละ จากการดวลหนึ่งร้อยนัดเขาแพ้เพียงห้านัดเท่านั้นบ้าไปแล้ว เป็นสถิติที่น่าทึ่งอะไรอย่างนี้ดูเหมือนคราวนี้เจ้าโลกจะเจอคู่แข่งที่สมตัวแล้วล่ะ ในเมื่อเขาถือดาบการดวลครั้งนี้ก็น่าจะเป็นการดวลดาบเราเพิ่งเห็นความเชี่ยวชาญของเจ้าโลกเฉพาะด้านการต่อสู้มือเปล่าเท่านั้นยังไม่เคยเห็นทักษะเพลงดาบของเขาเลย ผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะมีสถิติการดวลที่ผ่านมาปรากฏบนจอภาพวีรกรรมของนักดาบมหากาฬที่พ่ายแพ้เพียงห้านัดจากหนึ่งร้อยนัดสร้างเสียงอื้ออึงเซ็งแซ่ในหมู่ฝูงชนทันที ตอนแรกพวกเขาคาดว่ามันคงเป็นการโจมตีฝ่ายเดียวอย่างนัดก่อนๆแต่ตอนนี้ความเห็นแบ่งออกเป็นสอง ฝ่าย บางคนเชื่อว่าแม้เจ้าโลกจะมีทักษะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าอันน่าทึ่งแต่ก็ไม่มีอะไรบ่งบอกว่าเขาจะยังคงทำได้ดีหากมีอาวุธในมือ ด้วยฉายาของคู่ต่อสู้ของเขานักดาบมหากาฬและสถิติที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันอีกฝ่ายน่าจะเป็นผู้ฝึกฝนศิลปะเพลงดาบที่เก่งกาจมาก นำอาวุธของคุณออกมา บนสังเวียนประลองหวงเทาถือดาบของเขาไว้ขณะร้องท้าจางเซเวียน ได้สิ จางเซเวียนสะบัดข้อมือโดยไม่ลังเลแล้วดาบจากรางอาวุธที่อยู่ใกล้ก็ลอยเข้าสู่มือของเขา ดาบที่อยู่ในหอนิรันดร์ไม่มีระดับขั้นพวกมันเป็นแค่อุปกรณ์ที่ใช้สำแดงศิลปะเพลงดาบบางสิ่งอย่างเช่นอาวุธระดับจิตวิญญาณไม่มีปรากฏที่นี่ ผมมีทางเลือกให้คุณสองทางก่อนที่ผมจะชักดาบออกมาถ้าคุณเข้าถึงตัวผมไม่ได้ผมจะทำให้คุณพ่ายแพ้ภายในกระบวนท่าเดียวหวงเทาพูดอย่างสุขุม ในฐานะศิษย์สายตรงของสำนักดาเมฆเหินเขามีเกียรติยศศักดิ์ศรีที่ต้องรักษา คุณจะยังไม่ชักดาบของคุณออกมาจางเซเวียนชะงักเขาย่นหน้าผากและพึมพำแต่ถ้าทำแบบนั้นก็อาจเสียชีวิต บังอาจหวงเทาตะโกนด้วยสีหน้าปึ้งตึงสำแดงกระบวนท่าของคุณออกมาไม่อย่างนั้นจะไม่มีโอกาส ได้สิจางเซเวียนถอนหายใจอย่างจนปัญญา เขาชูดาบในมือขึ้นแล้วตวัดมันไปมาราวกับกำลังพยายามทำความคุ้นเคยกับดาบจางเซเวียนยืนอยู่กับที่เขากระดิกนิ้ว ฟึบ ดาบกระเด็นหลุดจากมือ ยังไม่ทันจะได้สำแดงกระบวนท่าแรกเขาก็ทำดาบหลุดมือเสียแล้ว นี่เป็นข้อห้ามอย่างเคร่งครัดในการต่อสู้เมื่อไรก็ตามที่นักรบสูญเสียอาวุธไประหว่างการดวลก็จะต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ด้วยมือเปล่าทำให้อยู่ในภาวะเสียเปรียบ พลีผลามมาก เจ้าหนุ่มนั่นพยายามจะยอมแพ้หรือ ฝูงชนที่เฝ้าดูการดวลต่างชะงักกับภาพที่เห็น พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นความเลินเล่อขนาดนี้จากเจ้าโลกที่ดูเหมือนจะเป็นนักรบผู้ทรงพลัง ดูนั่นเจ้าโลกหันกลับมาแล้ว คุณพูดถูกว่าแต่เขาทำแบบนี้หมายความว่าอย่างไร หรือเขาพยายามจะยอมแพ้ด้วยวิธีนั้นไม่มีเศษเสี้ยวของน้ำใจนักกีฬาอยู่ในตัวเลยหรือ ท่ามกลางเสียงอุทานอย่างประหลาดใจสถานการณ์ก็ดูจะบานปลายขึ้นเรื่อยๆบนเวทีชายหนุ่มที่มีฉายาว่าเจ้าโลกหันกลับมาแล้วชูมือขึ้นหลังจากโยนดาบของเขาออกไปราวกับกำลังชัยโยโห่หิ้วกับอะไรสักอย่างนี้คือเครื่องหมายของการยอมแพ้หรือเขาคิดจะถอยหลังจากได้เห็นสถิติอันน่าสะพรึงของนักดาบมหากาฬ ปัญหาก็คือการที่เจ้าโลกจะยอมแพ้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่ทำไมถึงชูมือขึ้นราวกับกำลังประกาศชัยชนะเขามองว่ามันคือเกียรติยศหรืออะไรทำนองนั้นหรือไง หวงเทาที่ยืนอยู่อีกฟากหนึ่งของเวทีก็ชะงักกับสิ่งที่เห็น เขาไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้คิดอะไรอยู่หรืออะไรกำลังจะเกิดขึ้นต่อไปต่อให้อีกฝ่ายอยากยอมแพ้ก็ควรจะพูดออกมาให้ชัดเจนแทนที่จะแสดงกิริยาท่าทางคลุมเครือแบบนี้ ขณะที่กำลังคิดหนักศิษย์พี่ของเขาก็ตะโกนออกมาอย่างร้อนใจหวงเทาอย่าปล่อยให้กาดตกระวังตัวด้วย คำเตือนนั้นฉุดหวงเทาออกจากภวังค์เขารีบรวบรวมสมาธิแต่ยังไม่ทันจะรู้ตัวดาบที่อีกฝ่ายโยนออกมาอย่างส่งๆก็เคลื่อนตัวเข้าหาเขาอย่างช้าๆการเคลื่อนไหวของดาบดูจะเอื่อยมากทำให้รู้สึกเหมือนมันลอยอย่างเงียบเชียบอยู่กลางอากาศแต่เมื่ออยู่ห่างจากตัวเขาเพียงสามเมตร ดาบนั้นก็เร่งความเร็วขึ้นมาอย่างปุบปับมันพุ่งเข้าใส่เขาด้วยความวราวกับแสง หวงเทาชักดาบออกมาเพื่อปกป้องตัวเองแต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรก็เจ็บแปลบที่ศีรษะ ปัง ร่างของเขาทรุดฮวบลงกับพื้นอย่างไม่อาจควบคุมได้สติสัมปชัญญะหลุดลอยหายวับดาบอนั้นแทงเข้าที่ศีรษะทำให้เขาพบจุดจบ ฟืบ ศพของหวงเทาสลายตัวเป็นอากาศธาตุอย่างรวดเร็วก่อนจะหายวับไปเหลือไว้เพียงดาบที่เขาถือไว้เมื่อครู่ การเสียชีวิตในหอนิรันดร์ไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับกายเนื้อตัวจริงของผู้นั้นแต่ตราสัญลักษณ์นิรันดร์การที่เขาครอบครองจะแตกสลายและทำหน้าที่ของมันไม่ได้อีกร่างสมมุติและจิตใต้สำนึกที่อยู่ในโลกของหอนิรันดร์ก็จะหายไปด้วย พูดอีกอย่างก็คือการเสียชีวิตในหอนิรันดร์ใช่ว่าไม่ได้สูญเสียอะไรเลย เงียบกริบ ความเงียบอันน่าสะพรึงครอบงำบริเวณนั้น ทุกคนจับจ้องที่สังเวียนประลองด้วยอาการอ้าปากค้างอย่างตกตะลึง พวกเขาคาดหวังจะได้เห็นการต่อสู้อันตูเดือดระหว่างนักดาบมหากาฬกับเจ้าโลกแต่ก็เหมือนกับการเล่นปาหี่เจ้าโลกแค่โยนดาบของเขาออกไปจากนั้นนักดาบมหากาฬก็ถูกแทงศีรษะ นี่มันบ้าบออะไรกัน หลังจากความเงียบงันอย่างน่าประหลาดเสียงเชียร์กึกก้องก็ดังขึ้นโดยรอบ แม้ผู้ชมส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในการดวลที่เพิ่งจบลงแต่ก็เห็นชัดว่าเจ้าโลกคือผู้ชนะ เจ้าโลกจงเจริญผมรักคุณมากกว่าทุกสิ่งในโลกนี้ นักดาบมหากาฬสบประมาทคู่ต่อสู้เกินไปเขาปัดป้องกันโจมตีอย่างกระทันหันของเจ้าโลกไม่ได้ ผมคิดว่านักดาบมหากาฬคือผู้ไร้เทียมทานใครจะไปรู้ว่าเขาไม่ควรค่าแก่การพูดถึงเลยด้วยซ้ำถูกดาบแทงแบบบอนั้นไม่มีใครแย่ไปกว่าเขาแล้วล่ะ ไม่น่าเชื่อว่าเขาเป็นเจ้าของสถิติการได้ชัยชนะถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาได้สถิตินี้มาด้วยการป่วนระบบหรือจงใจพ่ายแพ้เพื่อให้พวกเราได้หัวเราะ สำหรับผู้ชมทุกคนกระบวนท่าการโยนดาบที่จางเซเวียนแสดงออกไปก่อนหน้านี้ดูแสนจะธรรมดาสามัญจึงเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่นักดาบมหากาฬถูกกระบวนท่านั้นสังหารดังนั้นในสมองของพวกเขาจึงมีความเป็นไปได้เพียงข้อเดียวนั่นคือนักดาบมหากาฬอ่อนแอเกินไป หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก คุณใช้ดาบของคุณหรือเปล่า เป็นไปไม่ได้ ศิษย์พี่ที่กำลังยืนพิงเสารีบยืดตัวตรง เขารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติทันทีที่ดาบถูกโยนออกมารู้สึกได้ถึงร่องรอยของเจตจำนงเพลงดาบที่อยู่เบื้องหลังการโยนดาบนั้นซึ่งหมายความว่ามันคือเทคนิคการใช้ดาบรูปแบบหนึ่ง แต่ก็นั่นแหละมันเป็นไปได้จริงๆหรือที่จะสังหารหวงเทาได้ง่ายดายเพียงแค่ใช้การโยนดาบ ศิษย์พี่พยายามทบทวนพละกำลังที่อยู่เบื้องหลังการโยนดาบแต่ยิ่งครุ่นคิดมากขึ้นเท่าไหร่เหงื่อก็ผุดออกมาจากหน้าผาก เขาต้องประหลาดใจที่พบว่าไม่อาจวิเคราะห์พละกำลังของการโยนดาบนั้นได้ดูเหมือนโนตุกอย่างเกิดขึ้นอย่างง่ายดายหัวสมองของเขาประมวลได้เฉพาะตอนต้นและตอนจบส่วนเรื่องราวระหว่างทางล้วนแต่ว่างเปล่า แม้ด้วยความสามารถในการหยั่งรู้ของเขาเขาก็ยังบอกไม่ได้ว่าชายหนุ่มเอาชนะหวงเทาได้อย่างไรด้วยการโยนดาบเพียงครั้งเดียว หรือว่าเราต้องสู้กับเขาถึงจะได้รู้ศิษย์พี่พึมพำขณะกำหมัดแน่น ผู้ฝึกฝนศิลปะเพลงดาบที่เก่งกาจมักอยากหาคนมาประลองด้วยเพื่อจะได้รู้ว่าศิลปะเพลงดาบของตัวเองทรงพลังแค่ไหนเป็นไปได้ว่ากระบวนท่านี้จะเข้าถึงระดับนั้น เมื่อเกิดความคิดขึ้นมาศิษย์พี่เดินตรงไปยังเคาน์เตอร์รับรองอย่างไม่ลังเลแล้วลงชื่อเข้าร่วมการดวลครู่ต่อมาเขาก็ปรากฏตัวบนสังเวียนประลอง เมฆผงาดจางเซเวียนอ่านฉายาจากจอภาพที่อยู่ไม่ห่างออกไปนัก เขาเห็นคู่ต่อสู้คนล่าสุดถือดาบไว้ในมือเขาเพิ่งกำจัดนักดาบไปคนหนึ่งเมื่อครู่ก่อนแล้วอีกคนหนึ่งก็ปรากฏตรงหน้านี่เขาบังเอิญไปเหยียบรังแตนเข้าหรืออย่างไร ผมคือเมฆผงาดอวินเฟยหยางเป็นทั้งฉายาและชื่อจริงของผมอวินเฟยหยางพยักหน้า เขาชักดาบออกมาโดยไม่ลังเลประกายเย็นวาบปรากฏบนผิวหน้าของดาบชักอาวุธของคุณออกมา เมื่อเห็นคู่ต่อสู้ของเขาหลงตัวเองไม่ต่างจากคนก่อนจางเซเวียนชักดาบที่เขาใช้ในการดวลเมื่อครู่ออกจากรางอาวุธอีกครั้งก่อนจะมองคู่ต่อสู้ของเขาอวินเฟยหยางประสานมือและร้องขอกรุณาใช้ศิลปะเพลงดาบแบบการดวลคอราวก่อน เขาต้องการสัมผัสศิลปะเพลงดาบที่สังหารศิษย์น้องของเขาได้ในชั่วพริบตาเพื่อจะได้หาทางทำความเข้าใจมันในฐานะผู้ฝึกฝนศิลปะเพลงดาบเขาทำใจไม่ได้ที่พบว่ายังมีเทคนิคเพลงดาบในโลกนี้ที่ตัวเขายังเข้าไม่ถึง ศิลปะเพลงดาบที่ผมใช้คราวก่อนจางเซเวียนขมวดคิ้ว ใช่ เอออย่างนั้นก็ได้จางเซเวียนถอนหายใจอย่างจนปัญญา เขาไม่คิดว่าการโยนดาบที่ทำไปเมื่อครู่จะเรียกได้ว่าเป็นศิลปะเพลงดาบมันเป็นแค่การโยนดาบออกไปส่งๆไม่มีทักษะหรือแนวคิดล้ำลึกอะไรอยู่เบื้องหลัง แต่ก็นั่นแหละมันคือการโยนดาบที่บรรจุแก่นสารของศิลปะเพลงดาบเทียบฟ้าเอาไว้และนั่นคือเหตุผลที่มันเล่นงานศีรษะของนักดาบมหากาฬได้อย่างแม่นยำไร้ที่ติ หมอนี่อยากลองแบบเดียวกันหรือ เขาคิดว่าหัวของตัวเองแข็งอาจจะเอาชีวิตรอดได้หรือไง ไม่ว่าเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังคำขอของคู่ต่อสู้ของเขาจะเป็นอะไรสำหรับจางเซเวียนก็ไม่แตกต่าง จางเซเวียนเอากวัดแกว่งดาบในมือเล็กน้อยเพื่อขยับให้ถนัดมือก่อนจะชี้ดาบไปที่เมฆผงาด ฟึบ เขาสะบัดข้อมือแล้วดาบก็หลุดจากมือของเขา มาแล้วอวินเฟยหยางรีตาขณะรีบชักดาบออกมา ในชั่วพริบตาด้วยเสียงลมคำรามและภาพติดตาที่เกิดจากคมดาบร่างของเขาถูกดาบอบล้อมไว้ป้องกันไม่ให้แม้แต่น้ำสักหยดแตะต้องตัวเขาได้ เป็นศิลปะเพลงดาบที่ไร้เทียมทานอะไรอย่างนั้น เขากวัดแกว่งดาบเร็วขนาดนั้นได้อย่างไร ผมมองตามกระบวนท่าเพลงดาบของเขาไม่ทันด้วยซ้ำคนแบบไหนกันที่จะเจาะการป้องกันตัวแบบนี้ได้ ฝูงชนที่อยู่ด้านล่างพากันตื่นตะลึงกับการป้องกันตัวของอวินเฟยหยางศิลปะเพลงดาบของเขาว่องไวจนดูเหมือนกับมีวงกลมแสงที่มีรัศมีราวสองเมตรก่อตัวอยู่รอบตัวเขา ภายใต้การป้องกันตัวอย่างแน่นหนาขนาดนั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะบาดเจ็บ ต่อหน้าสายตาตกตะลึงของฝูงชนดาบที่ถูกโยนออกไปลอยผ่านอากาศอย่างช้าๆก่อนจะไปหยุดที่ระยะสามเมตรจากอวินเฟยหยาง ฟิววววววะ เกิดเสียงลมโหมกระหน่ำดาบนั้นหายลับไปจากสายตาและตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ที่มันจ้วงแทงทะลุประการแสงรูปทรงกลมที่เกิดจากการกวัดแกว่งดาบของอวินเฟยหยาง เกิดอะไรขึ้น เขาตั้งใจยับยั้งมันแต่ทำไม่สำเร็จ ฝูงชนพากันชะงักที่เห็นดาบหายไปแต่ประการแสงรูปทรงกลมยังคงโอบล้อมอวินเฟยหยางอยู่ ด้วยความสามารถในการหยั่งรู้ของพวกเขาพวกเขาบอกไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบนสังเวียน ยังไม่ทันที่ฝูงชนจะพูดจบประการแสงรูปทรงกลมก็ระเบิดออกอย่างกระทันหันเผยให้เห็นภาพชายหนุ่มที่ถูกดาบแทงเข้าที่ศีรษะ ชายผู้นั้นหมดลมหายใจเฮือกสุดท้ายไปแล้ว ตุ๊บ ศพทรุดฮวบลงกับพื้นและสลายตัวไป อาการตกตะลึงกระจายตัวไปทั่วฝูงชน ที่บ้านพักของเจ้าเมืองแสงดาวชายหนุ่มสองคนพูดคุยกันขณะเดินตรงไปยังลานบ้าน คราวนี้อวินเฟยหยางกับหวงเทาไปไหนชายหนุ่มที่อยู่ทางซ้ายคำรามสองคนนั้นทำตัวลับล่อมาสักพักแล้วไม่ยอมมารวมกลุ่มกับพวกเราถ้ารู้ว่าก่อนหน้านี้มีสาวๆสวยๆอยู่เยอะขนาดไหนล่ะก็คงได้เสียดายจนหน้าเหลืองหน้าเขียวแน่ เขามีรูปร่างผอมสูงราวกับไม้ไผ่สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นเตะตาคือท่อนแขนเรียวยาวที่อยู่ข้างลำตัว ทำไมจะต้องเสียดายสองคนนั้นน่าซื้อตราสัญลักษณ์นิรันดร์การสองอันทันทีที่มาถึงและใช้ฉายานักดาบมหากาฬกับเมฆผงาดเพื่อท้าดวลกับชาวบ้านชายหนุ่มที่อยู่ทางขวาตอบอย่างหงุดหงิด เขามีใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมและน้ำเสียงหยาบกระด้างจากน้ำเสียงของเขาเห็นได้ชัดว่าไม่พอใจกับการกระทำของทั้งคู่ ท้าดวลกับชาวบ้านไม้ไผ่หัวเราะลั่นเป็นถึงศิษย์สายตรงของสำนักดาเมฆเหินแต่มาที่นี่เพื่อท้าดวลกับคนบ้านนอกพวกนั้นศักดิ์ศรีหายไปไหนหมดต่อให้ชนะแล้วมีเกียรติตรงไหน ผมก็ไม่รู้ว่าพวกนั้นคิดอะไรทั้งเมืองนี้ผมเชื่อว่ามีแต่ท่านเจ้าเมืองแสงดาวเท่านั้นที่คู่ควรกับพวกเราในการประลองศิลปะเพลงดาบแต่พวกนั้นกลับลดตัวลงไปท้าดวลกับชาวบ้านเรียกร้องความสนใจละมั้ง ขณะที่กำลังส่ายหน้าทั้งหน้าเหลี่ยมและไม้ไผ่ก็เดินมาถึงลานบ้าน ทันทีที่เข้าไปก็เห็นหนึ่งในผู้ที่พวกเขาเพิ่งพูดถึงหวงเทากำลังนั่งอยู่หน้าโต๊ะหินตัวหนึ่งด้วยแววตาเลื่อนลอย ไงเล่นงานบรรดานักรบของเมืองแสงดาวสนุกไหมพวกนั้นคุกเข่าร้องขอความเมตตาจากวีรบุรุษอย่างคุณหรือเปล่าไม้ไผ่เดินเข้าไปเย้าแย่หวงเทา หน้าเหลี่ยมตบไหล่หวงเทาและตั้งคำถามคุณน่ะเป็นสุภาพบุรุษตลอดปล่อยให้พวกนั้นสำแดงกี่กระบวนท่าล่ะ เมื่อเห็นทั้งคู่หวงเทาก้มหน้าอย่างอับอายขณะใช้นิ้ววาดรูปวงกลมบนโต๊ะจากนั้นก็พูดด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกว่าเขาเองก็ไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นผมแพ้ ราวกับจะช่วยยืนยันความพ่ายแพ้ตราสัญลักษณ์นิรันดร์กาลที่แตกเป็นเสียงวางอยู่บนโต๊ะตัวนั้น คุณถูกสังหารในหอนิรันดร์หรือ หน้าเหลี่ยมกับไม้ไผ่ตาโตด้วยความไม่อยากเชื่อ พวกเขาคือศิษย์สายตรงของสำนักดาเมฆเหินในแง่ของเทคนิคย่อมไม่มีทางพ่ายแพ้ให้กับนักรบคนไหนทักษะการต่อสู้ของพวกเขาสูงส่งพอจะทำให้นักรบบ้านนอกทุกคนยำเกรงแต่หวงเทากลับลงเอยด้วยความตาย เรื่องนี้เหลือเชื่อเสียจนแทบรับไม่ได้ คุณใช้ดาบของคุณหรือเปล่าหน้าเหลี่ยมถาม ผมใช้แต่ก็แพ้เพราะถูกดาบที่หมอนั่นโยนออกมาแทงเข้าที่หัวผมยังไม่มีโอกาสสำแดงศิลปะเพลงดาบของผมเลยด้วยซ้ำหวงเทาแทบอยากจะมุดดินเพราะความอับอายขายหน้า คุณยังไม่ได้สำแดงสักกระบวนท่าก่อนจะถูกแทงที่หัว ทั้งคู่รู้สึกเหมือนหูฝาด เห็นอีกฝ่ายยังข้องใจหวงเทาพูดต่อศิษย์พี่อวินเฟยหยางก็อยู่กับผมตอนที่เกิดเหตุแต่เขายังไม่ออกมาเลยผมเชื่อว่าเขาคงท้าดวลกับหมอนั่นไว้เขากลับมาเมื่อไหร่คุณถามเขาก็ได้ เฟยหยางก็อยู่ด้วยเขาคือหนึ่งในพวกเราสี่คนที่กำลังจะได้เป็นศิษย์สายตรงฝ่ายในด้วยทักษะเพลงดาบอันไร้เทียมทานของเขาเขาคงเล่นงานนักรบทุกคนที่นี่ได้สบายไม้ไผ่ปลอบ จากนั้นทั้งสามก็ลุกขึ้นและมุ่งหน้าไปยังลานบ้านบริเวณใกล้เคียงเพื่อดูว่าอวินเฟยหยางเป็นอย่างไรทันทีที่เดินเข้าไปก็เห็นร่างหนึ่งที่พวกเขาเคยยกย่องกำลังจับจ้องตราสัญลักษณ์นิรันดร์กาลที่แตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงตรงหน้าเหมือนอย่างที่หวงเทาเคยทำสีหน้าของเขาบ่งบอกความตะลึงระคนสับสนดูเหมือนเพิ่งได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างรุนแรง ทั้งสามอ้าปากค้างแล้วรีบเข้าไปคงไม่ใช่ว่าคุณก็ถูกสังหารเหมือนกันหรอกนะ อวินเฟยหยางคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเขาหากแม้แต่อวินเฟยหยางยังถูกสังหารได้นักรบผู้นั้นจะต้องทรงพลังขนาดไหน ผมสำแดงกระบวนท่าน้ำไหลไร้ขอบเขตแต่ก็ต้านทานการโยนดาบของเขาไม่ได้กระบวนท่าเดียวนั่นมันงดงามยิ่งกว่าทุกสิ่งที่ผมเคยเห็นความคิดของอวินเฟยหยางล่องลอยไปขณะหวนนึกถึงการโยนดาบที่เพิ่งเกิดขึ้น คุณสำแดงกระบวนท่าน้ำไหลไร้ขอบเขตทั้งสามอุทานด้วยความตกใจ กระบวนท่านั้นเรียกได้ว่าเป็นศิลปะเพลงดาบสำหรับการป้องกันตัวขั้นสูงสุดที่ฝึกฝนกันในหมู่ศิษย์สายตรงฝ่ายนอกของสำนักดาบเมฆเหินศิลปะเพลงดาบนี้จะห่อหุ้มร่างของผู้สำแดงไว้ด้วยกระแสน้ำเข้มข้นหลายชั้นเกิดเป็นสายน้ำไหลเชี่ยวไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเล่นงานหรือโจมตีอย่างไรกระแสน้ำที่ปกป้องอยู่จะสะท้อนการโจมตีนั้นกลับไปทันที เรียกได้ว่าเป็นกระบวนท่าที่ไม่มีนักรบคนไหนในระดับวรยุทธ์เดียวกันจะทำลายได้ ทั้งๆที่สำแดงกระบวนท่านั้นอวินเฟยหยางก็ยังพ่ายแพ้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวคู่ต่อสู้เก่งกาจไร้เทียมทานขนาดนั้นเลยหรือ และที่อาการหนักกว่าขนาดถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมก็ยังคิดว่าศิลปะเพลงดาบนั้นช่างงดงามสีหน้าปลื้มปริ่มของเขาดูราวกับกำลังพร่ำเพ้อละเมอถึงคนรัก ผมอยากเห็นศิลปะเพลงดาบนั่นกับตาเฟยหยางคุณยังมีตราสัญลักษณ์นิรันดร์กาลอีกอันให้ผมใช้ไหม หลังจากตกตะลึงไปครู่หนึ่งไม้ไผ่กับหน้าเหลี่ยมก็พบว่าพวกเขากำลังตัวสั่นด้วยความอยากรู้ทั้งคู่อยากพบผู้ที่สามารถสำแดงศิลปะเพลงดาบที่เหนือชั้นกว่าแม้แต่หวงเทากับวินเฟยหยาง ผมส่งคนไปซื้อตราสัญลักษณ์นิรันดร์กาลทันทีที่ผมฟื้นคงจะได้เร็วๆนี้แหละอวินเฟยหยางตอบ หอนิรันดร์ทุกแห่งมีตราสัญลักษณ์นิรันดร์กาลของตัวเองด้วยการใช้ตราสัญลักษณ์นิรันดร์กาลเท่านั้นที่นักรบคนหนึ่งจะสามารถเชื่อมต่อกับโครงข่ายอาณาเขตได้ ไม่ช้าคนรับใช้คนหนึ่งก็พรวดพราดเข้ามาพร้อมกับตราสัญลักษณ์นิรันดร์กาลแปดอันแต่ละอันมีมูลค่าหลายหมื่นเหรียญนิรันดร์แม้จะเป็นเงินมหาศาลสำหรับตันเฉียวเทียนและคนอื่นๆแต่ไม่ได้สลักสำคัญอะไรกับบรรดาศิษย์สายตรงของสำนักดาบเมฆเหิน วิง ทั้งสี่รีบเชื่อมการติดต่อกับหอนิรันดร์ของเมืองแสงดาวก่อนจะตรงเข้าสู่สังเวียนประลอง รอบที่เจ็ดเจ้าโลกคือผู้ชนะ ผมอยากเข้าสู่รอบแปด ทันทีที่ทั้งสี่ไปถึงก็เห็นว่าเจ้าโลกชนะการดวลนัดที่เจ็ดแล้ว คู่ต่อสู้คนที่เจ็ดของเขาเป็นนักสู้ผู้โด่งดังในสังเวียนประลองราชาสลาตัน ราชาสลาตันขึ้นชื่อเรื่องการเคลื่อนไหวอันแผ่วเบาและว่องไวอย่างน่าทึ่งของเขาทุกอย่างดูลื่นไหลราวกับสายลมตั้งแต่เริ่มการดวลร่างของเขาก็หายวับไปไม่มีผู้ชมคนไหนระบุตำแหน่งของเขาได้แต่ด้วยการเตะเสยกลางอากาศอย่างเต็มเหนียวเจ้าโลกก็โจมตีหว่างขาของอีกฝ่ายได้อย่างจัง แน่นอนว่านั่นคือจุดจบของราชาสลาตัน มีใครอยากเข้าร่วมการดวลนัดที่แปดไหม ไม่มีใครตอบรับสักคน จริงอยู่ว่าการแลกหมัดกับผู้เชี่ยวชาญสักคนถือเป็นการบ่มเพาะทักษะของนักรบผู้นั้นแต่มันจะเป็นอย่างนั้นได้ก็ต่อเมื่อช่องว่างของประสิทธิภาพการต่อสู้ระหว่างทั้งคู่ไม่ได้ห่างกันเกินไปจะมีประโยชน์อะไรหากพวกเขาต้องจบเหตุภายในวินาทีเดียวหลังจากก้าวขึ้นสู่สังเวียนไม่มีใครมีเงินมากพอจะมาโยนทิ้งกับเรื่องสูญเปล่าแบบนี้ ผมเอง ไม้ไผ่รีบลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่สาวเพียงครู่เดียวเขาก็ปรากฏตัวบนสังเวียนประลอง เมื่อเห็นว่ายังมีคู่ต่อสู้จางเซเวียนถอนหายใจอย่างโล่งอก JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง